นักแสดงชาวอังกฤษท่านนี้ครับที่มาพร้อมกับภรรยาชาวจังหวัดตราดนะครับเดินทางจากต่างประเทศก็คือประเทศอังกฤษครับแล้วก็นำแผงโซลาร์เซลล์และยังมีอาหารแห้งเพื่อที่จะมอบให้กับตำรวจตระเวนชายแดนจังหวัดตราดเป็นขวัญกำลังใจให้สำหรับการป้องกันอธิปไตยไทย ที่ฐานตำรวจตระเวนชายแดนจังหวัดตราดครับ Mr.Mark Shelley นักแสดงชาวอังกฤษท่านนี้ครับมาพร้อมกับภรรยาชาวจังหวัดตราดเดินทางจากประเทศอังกฤษเลยนะครับมาที่จังหวัดตราดเพื่อที่จะนำแผงโซลาร์เซลล์จำนวน 9 ชุดด้วยกันสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็มีอาหารแห้งมีขนมมีน้ำมามอบให้กับตำรวจตระเวนชายแดนครับที่ประจำการอยู่แนวชายแดนตราดเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ สำหรับการปกป้องอธิปไตยไทยโดยมีพันตำรวจเอกสยามรัฐรัชนะจนผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 116 และตำรวจตชด.ร่วมให้การต้อนรับและรับมอบสิ่งของ โดย Mr.Mark ครับบอกถึงความรู้สึกนะครับว่ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือคนไทย หลังจากพูดจบแล้วก็มีการถ่ายรูปคู่พร้อมกับถือธงชาติไทยด้วยนะครับนอกจากถือธงชาติแล้วยังพูดด้วยนะครับว่าไทยแลนด์สู้ๆครับขณะที่พันตำรวจเอกสยามรัฐก็ได้กล่าวแสดงความขอบคุณต่อ Mr.Mark และภรรยาที่ได้นำสิ่งของมาสนับสนุนตำรวจตระเวนชายแดนในครั้งนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งก็เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ทางตชด.ต้องการครับเนื่องจากสภาพพื้นที่เนี่ยไม่มีไฟฟ้าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตแผงโซลาร์เซลล์ถือว่าจำเป็นอย่างมากขอขอบคุณประชาชนที่ยังคงมาสนับสนุนตชด.ในช่วงนี้ด้วยและยังกล่าวต่อว่าตำรวจตระเวนชายแดนทุกพื้นที่ของจังหวัดตราดนะครับมีความพร้อมมาโดยตลอดตั้งแต่การปะทะในรอบแรกกับกัมพูชาซึ่งตำรวจตระเวนชายแดนทุกนายมีความพร้อมสูงสุดครับและยังคงตรึงกำลังอยู่แนวชายแดนสามารถติดตามข่าวสารในพื้นที่และสนับสนุนทหารแนวหน้าได้นะครับ สุดท้ายเนี่ย ก็ได้ฝากถึงประชาชนว่าอย่าตื่นตระหนกขอให้ติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดและก็ขอให้มีความมั่นใจว่าทหารตชด.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับจะปกป้องอธิปไตยไทยและจะดูแลประชาชนในพื้นที่ได้อย่างดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดอย่างแน่นอน ส่วนทางด้านของกองทัพภาคที่ 2ครับก็ยังคง ยึดมั่นในภารกิจการปกป้องอธิปไตยและรักษาความมั่นคงของชาติพร้อมกับให้ความสำคัญเรื่องการดูแลคุณภาพชีวิตของกำลังพลอย่างรอบด้านเพื่อไม่ให้ เกิดปัญหานะครับและให้ทหารทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยมีขวัญกำลังใจที่เข้มแข็งสมบูรณ์พร้อมในการปฏิบัติภารกิจตามนโยบายเร่งด่วนของแม่ทัพภาคที่ 2ที่ได้สั่งการให้กองทัพภาคที่ 2ครับจัดตั้งคณะกรรมการตรวจคุณภาพชีวิตลงพื้นที่จริงครับเพื่อตรวจเยี่ยมและติดตามสภาพความเป็นอยู่ของกำลังพลอย่างใกล้ชิดทั้งในด้านความเป็นอยู่อาหารการกินสุขอนามัยสภาพแวดล้อมในการปฏิบัติงานรวมถึงสภาพจิตใจครับเพื่อให้มั่นใจครับว่า กำลังพลทุกนายเนี่ยได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมและทั่วถึง นอกจากนี้ยังได้รับฟังปัญหาและข้อขัดข้องที่เกิดขึ้นในพื้นที่โดยตรง พร้อมเร่งแก้ไขปัญหาอย่างถูกต้องตรงจุด และคำแนะนำในการปฏิบัติแก่หน่วยทหารที่รับผิดชอบภารกิจในแนวชายแดน เพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานการดูแลกำลังพลให้ดียิ่งขึ้น โดยกองทัพภาคที่ 2 ครับขอยืนยันว่าการดูแลคุณภาพชีวิตของกำลังพล ถือเป็นหัวใจสำคัญนะครับในการเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ เพราะเมื่อกำลังพลมีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจแล้ว ก็จะสามารถปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องประเทศชาติได้อย่างเต็มกำลัง และมั่นคงแข็งแกร่ง เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนทุกคนครับ